สาวน้อยวัย 24 ปี ลงทุนเปิดร้านขายกล้วยทอด มันทอด หาเงินเลี้ยงตัวเอง สร้างรายได้วันละ 2,000 กว่าบาท นางสาว เกศิณี ข่ายสุวรรณ สาวน้อยเมืองพะเยาวัย 24 ปี อยู่บ้านเลขที่ 635 ถนนพหลโยธิน ตำบลเวียง อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา ลงทุนเปิดร้านขายกล้วยทอด มันทอดข้าวเม่าทอด และขนมไข่นกกระทาทอด ชื่อ กิม-หยก-เล้ง ทำเองขายเองคนเดียวทุกวัน เปิดตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาเพื่อหาเงินเลี้ยงตัวเอง ไม่ขอพ่อแม่ แถมยังมีเงินจุนเจือในครอบครัว จนชาวบ้านในละแวกนั้น ต่างชื่นชมน้องว่าเป็นคนขยันทำกินแถมทำอร่อยอีกด้วย อนันต์ สถานีข่าวมุมเหนือรายงาน
เรียนรู้มาจากแม่เจ้า ตอนแรกก็เป็นผู้ช่วยแม่ก่อน แม่ทอดให้ผสมแป้งให้แล้วเราก็มาขาย แต่พอเราโตขึ้นเราก็อยากให้เป็นอาชีพของเราอะเจ้าก็เลย ขอสูตรจากแม่ แล้วก็ทำแป้งเอง ขายเอง ทอดเอง ซื้อของเองทุกอย่างเจ้า ขายหน้าร้านถุงละ20 บาทเจ้า แต่ถ้าทางช่องทาง foodpanda กับ LINE MAN จะเป็นชุดละ30เจ้า สูงสุดก็วันละ2,500เจ้า